สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้าง
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านท่านท่าน
ฮะอ่าของผมนะของผม <laughs> ครับผมวันนี้มีอะไรมาพี่ช้างวันนี้
นะฮะ โอเคโทษทีลืมไปฮะอ่าครับผม อย่าลืมไปเราเป็นใคร
อ๋อลืมเลยครับ
สโตร์ลำโพงออนไลน์ .com
AppAccThai.Com
อ่าร้านค้าออนไลน์ขายหูฟังลำโพงบลูทูธและไม่บลูทูธ
ฮะ ครับออนไลน์ออฟไลน์ด้วยนะ
อ่ามาที่ช็อปก็ได้
มาชอบได้ออฟไลน์ได้ครับผม
นะครับนะฮะ ขอแค่มีตังค์เดินเข้ามา
ฮะ
ฮะ
ไม่มีก็เข้ามาได้ฮะ
ก็
แต่อาจจะไม่ให้ออกไป
<laughs> นะฮะ แน่นอนที่เห็นในหน้าจอนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็มีหูฟังนะครับตัวใหม่เข้ามาที่ช็อปก็คือยี่ห้อ Moxpad
Moxpad
อ่า
รุ่นอะไรพี่ช้าง
ตัวนี้คือรุ่น X สาม
X สาม นะฮะ
นะครับต้องบอกว่าถามว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ ออกสไตล์ที่เป็นแนว ไอ อี เอ็ม นะ In Ear Monitor
ใช่แล้วคำว่า in ear monitor นั่นหมายความว่าเป็นเสียง reference ได้
ใช่
นะครับ
นะครับ
ตัวนี้มันมีอะไรดีพี่ช้าง
อ่า
ถึงนำมาเสนอวันนี้ฮะ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อ หนึ่งดีไซน์สวยออกสไตล์แบบหูฟังแบบ custom คือแบบคล้องหู
ใช่ครับ
อ่าแบบคล้องหูแล้วมีสายที่เป็นแบบเขาเรียก Memory Wire
โอ้โห
Memory Wire คืออะไรพี่เตอร์
ก็คือสายมี เอส ดี ไม่ใช่
นะฮะ
<laughs> สายที่แบบมันเหมือนจะมีลวดอยู่ข้างใน
อ่า
อ่าแล้วใบหูเล็กใบหูใหญ่มันจะ
มันคล้องตามร่องหูเราไป
ใช่แล้วก็มันก็จะอยู่ประมาณนั้น
ใช่
มันจะแข็งแล้วก็เกี่ยวหูเราไว้
ถูกต้องไม่หลุดง่าย
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วที่สำคัญตัวนี้ก็คือเอกลักษณ์ของมันคือไซส์ เรียกว่าเป็นระดับ micro driver
อืม
ตัว driver ตัวหูฟังมันเล็กมาก
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นแบบเลเวลเป็น dynamic แบบ micro driver
อ่า
นะฮะ
นะครับ
ตัวนี้ก็คือที่นำมาเสนอนี่คือมันมีสาม
สามสีนะ
สามสีสามรูปแบบด้วยกัน
สีดำทึบ
ครับ
อ่า
อันนี้ดำทึบ
แล้วก็อ่าสีเทาที่เป็นแบบว่าเขาเรียก
เทาใสนะ
เทาใสมองเห็นพูดง่าย
ตับไตไส้พุง
อ่าถูกต้อง
ฮะ
นะฮะ
แล้วก็สีนี่เลยฮะ ใสเลย
อ่าขาวใส
ครับผม
นะครับก็สวยงามเลยแหละ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่สวยนะครับใส่และดูดีแน่นอน
ครับผม
แน่นอกจากดูดีแล้วอ่ะมาพูดถึงบุคลิกเสียงกัน
ครับผม
แนวเสียงอย่างที่บอกครับเป็นหูฟังสไตล์ ไอ อี เอ็ม ก็คือ In-Ear Monitor เนี่ย
ฮะ
แน่นอนเรื่องความละเอียดความใสเนี่ย ย่านเสียงต้องออกมาครบทุกย่านแน่นอน
ครับผม แนวเสียงที่ผมได้ test ได้ฟังมาเนี่ยฮะ
นะ
รายละเอียดกลางสูงเนี่ย ใสๆไม่ระคายหู
ถูกต้อง
ส่วนเบสเนี่ยออกแนวกระชับนะฮะ ไม่ได้นุ่มลึกนะฮะ
อืม
ออกแนวสั้นกระชับ
ใช่
แต่ว่าผมว่ามันก็ฟังสนุก
Impact อ่า
Impact ดี
ใช่ Impact Impact เสียงเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยโอเค
ฮะ
soundstage กว้างนะตัวเนี้ยบอกนะครับ
ใช่ใช่ครับ เป็นตัวที่ให้
นะฮะ
soundstage ได้กว้าง เพราะว่ากลางสูงเขาพลิ้วนะฮะ
ใช่นะครับ
จะได้ ไม่รู้ว่าเวทีเวทีเสียงมันมองภาพออกนะ ถ้าแบบฟังเพลงที่เราคุ้นหูอะไรเงี้ย
ฮะ
ว่าใช้ได้เลย
ครับผมนะครับ
นะครับ
ก็ที่สำคัญนะตัวนี้เนี่ยวัสดุนะครับ กันน้ำได้
อือหือ
สำคือก่อนหน้านี้มีเอ่อต้องบอกว่าคุณลูกค้าหลายท่าน
ครับผม
ที่ถามว่าอยากได้หูฟังที่แบบไม่ใช่บลูทูธนะ
ฮะ
แล้วบางคนเอาไปใส่วิ่งออกกำลังกายเนี่ยคือบางบางท่านบอกไม่อยากได้ที่เป็นแบบอ่าบลูทูธ
ฮะ
แต่เผอิญว่าไอสิ่งที่เรามีอยู่ในร้านเนี่ยมันส่วนใหญ่มันมันเป็นหูฟังที่แบบมันไม่ได้กันเหงื่อพี่เตอร์
ครับผม
ทีนี้พอบอกว่าจะเอาไปวิ่งได้ไหมเราก็บอกไม่ได้ไม่แนะนำแต่ตอนนี้
ฮะ มันมีแล้ว
มาแล้ว มาแล้วครับ ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
กันน้ำกันเหงื่อได้นะครับ
นะ
ก็ระดับหนึ่งนะ ไม่ถึงกับว่าเอาไปจุ่มนะฮะ
นะ ใช่ครับ
ก็แต่ว่าท่านสามารถเอาไปออกกำลังกายฟิตเนสวิ่งปั่นจักรยานอะไรได้อยู่แล้ว
ครับผมมาสำรวจกันเลยดีกว่าพี่ช้าง
นะครับ ครับ
นะฮะตัวนี้ผมขออนุญาตจับตัวนี้มาแล้วกันอ่าด้านหลังด้านหลังของเขานะ
ฮะ นะฮะ
ก็แน่นอนฮะสเปคของเขาคร่าวๆพี่ช้างก็คือที่กล่าวไปคือเป็น
ครับผม
driver แบบ dynamic นะฮะ micro speaker นะฮะ
ฮะ ครับผม
แล้วก็ตอบตอบสนองความถี่ใน ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์อ่านี่คือครอบคลุมอยู่แล้ว
ฮะ
ความต้านทานที่
ใช่
สิบหก โอห์ม ความไวอยู่ที่ เก้าสิบห้า เดซิเบล
ฮะ
นะฮะสายก็ยาวประมาณ หนึ่งจุดสาม เมตรนะฮะหนึ่งจุดสาม
ครับผม
เมตรก็ไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไป
ถูกต้อง
นะฮะแล้วก็ขั้วต่อเป็นแบบ mini jack stereo แบบ gold plate นะฮะ
ฮะ
นะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาตัวนี้คือเป็นว่าเรียกว่า Stage Monitor Earphone
อืม
นะนะครับ ตรงนี้คือสเก็ตจะมีรูปสาวสวยนะร้องเพลงแล้วก็ตัวนี้แบบเหมือนฟังเสียงที่เพลงร้องอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะนะที่เขา
ใช่
mix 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 มานะฮะ
อ่านะครับ
แล้วก็ตัวนี้คืออันดับมาคือเหมือนกับว่าสายเขาเป็นแบบสาย Memory Wire
อ่า
อ่านะแล้วก็เป็นลักษณะว่ามีการรับสายรับโทรศัพท์ได้นะฮะ
อ่าแล้ว
แล้วก็มี noise isolate ก็คือ in ear for sport ก็คือพูดง่ายๆคือมีตัว ear tip นั่นเองนะฮะ
ครับผม
มีตัว ear tip นั่นเองคือแบบยัดเข้าไปแล้วไม่ให้มันหลุดนั่นเอง
ถูกต้อง
นะฮะ
นะครับ ก็ใส่แล้วกระชับใบหูแน่นอนนะครับ ไม่หลุดง่ายแล้วก็ไม่เจ็บหูด้วยนะครับ
ครับผม อ่า
นะฮะ
นี่ด้านข้างก็มีโลโก้นะฮะสไตล์เขาแบบใช้งานได้หลายแบบนะฮะ
นะฮะ ครับผม
นะก็กล่อง packing ก็ดูสวยงามดูข้างในดีกว่า
ครับผม
นะข้างในผมแกะมาแล้วตัวอื่นนะตัวนี้ผมอ่าอันนี้
นี่ฮะอันนี้อุปกรณ์ที่แถมมาให้ก็จะมีหนึ่งเลยนะครับ
นี่เห็นชัดเจนเลยครับ
กระเป๋าเลยฮะ
กระเป๋าใส่นะฮะแล้วก็
ครับผมสอง
ear tip
ตัวใช่ครับ
นี้ก็ตัวนี้จะมีเป็นแบบไซส์เล็กกลางใหญ่นะเป็นสามไซส์
มีสามไซส์นะครับ เอสเอ็ม
นะผม
แอล นะครับ
ใช่ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบ
นะฮะ
spot ที่อยู่ที่ตัวมันนะฮะ
นะครับ
นะ
ก็เนี่ยตัวนี้คือเป็นเขาเรียกแบบเป็นแบบสามชั้นนะครับนะฮะเอาไว้พูดง่ายข้อดีของตัวนี้คือมันหูท่านรูเล็กรูใหญ่มันก็สวมเข้าไปได้หมดแหละ
ครับผม ใช่ครับมีเนี่ยเป็นแบบ
นะครับ
เจ ดี เลย
ใช่
นะครับก็ถอดได้ฮะตรงนี้นะฮะนี่ฮะที่สำคัญ
นะครับ นี่ครับ
มันถอดได้นะฮะ
สายสัญญาณนะครับกับหูฟังนะครับมีขั้วต่อกันที่เรียกว่าเป็นอ่า เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์
ครับผม
นะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวนะฮะจำไม่ได้แล้ว
คุ้นๆอยู่ฮะ
อ่า เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ใช่นะครับ
ใช่ส่วนตัวนี้คือ Gold Plate สามจุดห้า ตัวนี้ เอ็ม เอ็ม ซี คือฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ที่ตัวสายของหูฟังเองนะฮะมันจะมีข้างบอกนะฮะเป็น
ใช่ครับ
L เป็น R ดูให้ดีนะครับ
ใช่ครับ คือที่ตัวตัว
ตัวสาย
สายเนี่ยตรงใกล้ๆขั้วต่อครับมันจะมี R เอ่อมี
L
L กับ R นะครับ
แล้วก็ที่ตัวหูฟังเองก็จะมี L เหมือนกัน
ครับผม
เสียบวิธีเสียบมาเสียบให้ตรงข้างนะ แล้วก็กดให้ล็อกนะฮะ
ครับผมเนี่ยฮะ
แต่ความรู้สึกคือมันล็อกกึกนะฮะ
มันจะกดเข้าไปมันจะมีล็อกหนึ่งครั้งเนี่ยครับนะครับ
นะครับแล้วก็สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
ใช่
นะครับก็ปรับได้
นะครับ
การคล้องก็ที่ที่เป็น
คือ
memory wire คือตรงนี้นะฮะ
เนี่ยฮะใช่
อ่า ให้มันตรงนะครับ อันนี้คือมันจำตรงอยู่ฮะ ถ้าเราหูเราเล็กเราก็พับเล็กก็จะจำไว้นะฮะ
ใช่
อันนี้ความหมาย memory wire คืออย่างนี้นะครับ
ครับ ก็อย่างที่เห็นตัวจริงเนี่ยฮะอ่า
แล้วก็ตรงนี้ ครับผม
สวยฮะอ่าตัวนี้อะไรฮะมีไมโครโฟนในตัว
ตัวนี้คือ ไมโครโฟนรับสายนะฮะ
อ่า
ก็เป็น multifunction ก็คือรับสาย
ใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android
ใช่ครับ ก็คือรับสาย
นะครับ
วางสายแล้วก็เล่นหรือหยุดอยู่ที่ปุ่มนี้นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงไม่มีนะฮะ
ครับผม
แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวปรับระยะสายฮะ เป็น Y แบบแบบสายแบบ Y นะฮะ
ฮะ
ตัวนี้ปรับได้นะครับ ก็สายสายเป็นแบบ พี ยู นะฮะ อย่างดีเลย นุ่ม
นุ่มและแข็งแรงครับ
กันเหงื่อครับ
นะครับกันเหงื่อเลยครับ
อย่างนี้อย่างสายอย่างนี้คือถ้าโดนเหงื่อมันจะไม่แข็งนะฮะ สายนี้ใช้ได้นาน
ใช่ นะครับนะครับ
นะฮะ อย่างดีเลย
นะครับ
อ่ามี Moxpad นะ
นะครับ
สวยงามเลยทีเดียว
คือต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ตัว
นะ
body เขาเนี่ยสวยนะ
ครับ
นะครับ แล้วก็
ก็สังเกตไซส์นะฮะ ผมว่ามันเล็กมากเลยฮะ
นะ ฮะ
คือถ้ามองด้านข้างอาจจะไม่เห็นหูฟังเลยซ้ำ
ฮะ
ว่ามีหูฟังอยู่ในหู
เออนะครับ
นะครับ
ก็นี่ก็เป็นตัวหูฟังตัวหนึ่งที่เราอยากแนะนำนะครับด้วยบุคลิกเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาด้วย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับ รายละเอียดเสียงครบนะครับ เบสมิติเบสกระชับหนักแน่น
ฮะ
นะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ช้างแนะนำอย่างหนึ่งครับผมว่าถ้าท่านที่แบบอาจจะขับจักรยานยนต์ขับมอเตอร์ไซค์แล้วใส่หมวกกันน็อก
อ่า ใช่
ถ้าอันมันใหญ่มันจะใส่หมวกกันน็อกไม่ลงนะฮะ มันติดหูหูมาทับกันเนี่ย
อ่า
แต่นี่มันเล็กนะฮะ
อ่า
อันนี้ผมว่าสบายหูแน่นอนคือไม่กดกับหมวกกันน็อกนั่นเอง
ถูกต้อง ใช่
นะฮะ นี่แนะนำเลยนะครับ
นะครับ ก็ ที่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือสายสายแข็งแรงมาก
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็มีความยืดหยุ่นนุ่ม
ฮะราคาค่าตัวเป็นไงบ้างพี่ช้าง
นะ
สาธยายมาเยอะแล้ว
ต้องบอกว่าราคาจับต้องได้อีกแล้ว
ครับผม
นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ รับประกันเป็นไงบ้างฮะ
รับประกันหนึ่งปีครับ
ตัวนี้คือรับประกันตัว driver หนึ่งปีนะครับ
แต่ว่าหนึ่งปีเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเงื่อนไขการรับประกันก็คือเรารับประกันเฉพาะตัวหูฟัง
เช่นเสียงแตก
อ่า
อ่า อะไรเงี้ย
ครับผมแต่ว่า
นะครับเสียงไม่ออกอะไรเงี้ยที่
ตัวสายเนี่ยฮะ
ครับผม
ตัวสายเนี่ยเราไม่รับประกัน
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกัน
ใช่ แต่ว่ามีปัญหาในเจ็ดวันเปลี่ยนตัวใหม่อยู่แล้ว
นะครับ ใช่
นะครับ อันนั้นไม่ต้องห่วง
นะครับ
นะครับ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหูฟังอีกทางเลือกหนึ่งเป็นหูฟังราคาระดับ budget เลยนะครับ
ครับผม
นะฮะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยผมถือว่าถูกมาก
ใช่ แล้วก็มีกระเป๋าใส่แบบแข็งให้ด้วยนะฮะตัวนี้
นะฮะ ใช่
อ่า บางยี่ห้ออาจจะไม่มี
นะฮะ
ตัวนี้มีกระเป๋าใส่ฮะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็
สวยงาม
น่าสนใจมากและที่สำคัญบุคลิกเสียงหรืออะไรเนี่ยเสียงดีแน่นอนนะครับ
ครับผม
ก็ไม่งั้นเขาคงจะไม่บอกตัวเองว่าเป็น in ear monitor
ใช่ครับการันตีโดยพี่เต้พี่ช้างแล้วว่า
นะฮะ
ราคานี้คุ้มครับ
ถูกต้อง
นะ
นะครับก็
ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
มีให้เลือกทั้งสามสีนะ
ครับผม
นะครับก็จะสั่งซื้อออนไลน์หรือจะเข้ามาลองฟังที่ร้านดู
ครับ
ก็แวะเข้ามาได้
ครับผม
นะครับผม
วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะ
โอเค
ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ